สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ข่าว108จับกระแส news อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ คดีแอมไซยาไนด์หมอพรทิพย์ชี้ช่องโหว่ทำผู้ต้องหารอดคดี จากคดีแอมไซยาไนด์หรือนางสรารัตน์รังสีวุฒาพร ผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และข้อหาลักทรัพย์ โดยในปัจจุบันได้ถูกดำเนินคดีตามหมายจับอย่างน้อย 10 หมายด้วยกัน นำมาสู่คำถามของสังคม ต่อพยานหลักฐานเพื่อยืนยันการกระทำความผิดของคนร้าย เนื่องจากหลายคดีเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานแล้ว บางรายไม่มีการผ่าชันสูตร บางราย ฌาปนกิจศพ หรือเผาศพไปแล้ว แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ได้เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวว่า กระบวนการสืบสวนสอบสวนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ได้จากจุดเกิดเหตุที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเช่น ในสถานที่ต่างๆ ภาชนะเหล่านี้เป็นต้น ส่วนสารไซยาไนด์ในร่างผู้เสียชีวิตนั้น ก็เป็นเพียงอีกจุดเกิดเหตุหนึ่ง ซึ่งหลักฐานไม่ได้อยู่เฉพาะที่ศพ สิ่งสำคัญคือผู้รวบรวมพยานหลักฐานมีความรู้เพียงพอ ที่จะนำข้อมูลเหล่านี้มาเป็นแนวทางในการดำเนินคดีหรือไม่ ซึ่งแม้จะสามารถรวบรวมพยานหลักฐานจากจุดเกิดเหตุใดๆก็ได้ แต่ต้องยอมรับว่าพยานหลักฐานจากศพเป็นส่วนสำคัญที่สุด สภาพศพจากการเสียชีวิตด้วยสารไซยาไนด์นั้น สีของเลือดจะสดแดง แต่ปลายมือและสภาพผิวหนังจะคล้ำ เนื่องจากเซลล์ขาดออกซิเจน ซึ่งหากมีการผ่าชันสูตรศพจะสามารถทราบได้ และสามารถเห็นสถิติการเสียชีวิตที่ผิดปกติจากไซยาไนด์ได้ โดยนอกจากนี้ยังกล่าวถึงช่องโหว่ของกระบวนการตรวจสอบพิสูจน์ของประเทศไทยว่าเนื่องจากประเทศไทยเป็นระบบตำรวจ หากการตายนั้นญาติไม่ติดใจ ตำรวจไม่ติดใจก็จบ ต่างกับในต่างประเทศที่เป็นระบบศาล แม้ญาติไม่ติดใจ แต่ศาลเห็นว่าเพื่อความกระจ่างและเป็นธรรม เพื่อสิทธิ์ของคนตายให้ผ่าก็ต้องผ่า ช่องโหว่ที่ทำให้ผู้กระทำความผิดหลุดรอดจากการตรวจพิสูจน์ เนื่องจากประเทศไทยไม่มีแนวปฏิบัติในการหาสาเหตุการตาย แตกต่างจากต่างประเทศที่มีการกำหนดให้หมอนิติเวชจะต้องไปยังที่เกิดเหตุ และกรณีที่หมอนิติเวชต้องตรวจพิสูจน์ศพโดยสมบูรณ์ ซึ่งมีประมาณ 10 กรณี หนึ่งในนั้นคือการตายกระทันหันของเด็ก และสตรี รวมถึงการตายที่กระทบเรื่องสิทธิ์ หรือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม โดนแล้ว รองผู้กำกับอดีตสามีแอมไซยาไนด์แจ้ง2ข้อหาและอาจไม่จบแค่นี้ ที่สโมสรตำรวจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เรียกประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนที่เกี่ยวข้องมาประชุมร่วมกันเพื่อสรุปผลของคดีแอมไซยาไนด์ โดยจะมีความชัดเจนในทางคดีมากยิ่งขึ้นรวมถึงประเด็นการออกหมายจับเพิ่มเติม พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานให้สัมภาษณ์หลังการประชุมสรุปผลความคืบหน้าคดีแอมไซยาไนด์ระบุว่า อดีตสามีที่เป็นตำรวจของแอมพร้อมที่จะให้การที่เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่กับเจ้าหน้าที่และคงได้รับรายละเอียดเพิ่มเติมคงจะชัดเจนภายในวันนี้เบื้องต้น อดีตสามีผู้ต้องหาให้การว่าได้จดทะเบียนหย่าแต่ยังอยู่ด้วยกันส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องปัญหาเศรษฐกิจในครอบครัว ส่วนข้อหาในการดำเนินคดีอดีตสามีแอมไซยาไนด์ตอนนี้คือ 1. ข้อหายักยอกทรัพย์และ 2. การใช้เอกสารปลอมคือการปลอมป้ายทะเบียนรถส่วนข้อหาร่วมกันฆ่าต้องรอความเชื่อมโยงก่อน คงจะชัดเจนส่วนแผนการประทุษกรรมจากการสอบปากคำอดีตสามีผู้ต้องหารวมถึงการสืบหาพยานหลักฐานเบื้องต้นพบว่าเมื่อผู้ต้องหาเกิดการถูกติดตามและทวงถามหนี้รวมถึงติดแบ็คลิสต์เครดิตบูโรทำให้ผู้ต้องหาเกิดแรงกระตุ้นจึงทำให้เกิดการหาเหยื่อเพื่อหวังทรัพย์จากผู้เสียชีวิต โดยจะนำมาใช้หนี้บัตรเครดิตและหนี้พนันออนไลน์ซึ่งจะทำการก่อเหตุในช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์และอาทิตย์หลังจากก่อเหตุทุกๆครั้งจะเดินทางกลับไปอยู่กับบุคคลใกล้ชิดออกไปต่างจังหวัดทุกครั้งเพื่อสร้างพยานหลักฐานสร้างถิ่นที่อยู่และเมื่อได้รับเงินจากเหยื่อจะโอนเข้าบัญชีม้าซึ่งทั้งหมดทุกกรณีที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องการประสงค์ต่อทรัพย์ทั้งสิ้น พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุเพิ่มเติมอีกว่าถ้าไม่มีคนแนะนำไม่สามารถก่อเหตุเองได้และยืนยันไม่มีคนบงการอยู่เบื้องหลังไม่มีอย่างแน่นอนและยังไม่มีการออกหมายจับใดๆเพิ่มเติมซึ่งความคืบหน้าของคดีขณะนี้ไปได้ 80% และให้รอติดตามคดีต่อไป หนุ่มกรรชัยร้องลั่นกลางรายการหลังเพื่อนแอมไซยาไนด์เปิดไพ่ทำนายชะตา เรียกว่าต้องอุทานกันลั่นเลยสำหรับหนุ่มกรรชัยพิธีกรโหนกระแสงานนี้เพื่อนในวัยเด็กของแอมไซยาไนด์ได้ออกมาเปิดไพ่ทำนายว่าแอมมีคนช่วยเหลือหรือไม่ จากกรณีข่าวคดีใหญ่แอมไซยาไนด์ที่เป็นที่ต้องสงสัยในการวางยาพิษด้วยสารไซยาไนด์ที่มีผู้เสียชีวิตที่สงสัยว่าจะเกิน10รายขึ้นไป และหลักฐานต่างๆก็เริ่มเปิดเผยออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดในรายการโหนกระแสซึ่งติดตามเรื่องนี้มาเป็นตอนที่6ซึ่งในตอนนี้ได้มีการพูดคุยถึงคุณเกรซเพื่อนของแอมที่เรียนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กโดยช่วงท้ายรายการคุณเกรซได้มีการเปิดไพ่ทำนายในคำถามที่ว่าแอมทำเรื่องพวกนี้ด้วยตัวคนเดียวหรือมีใครช่วยเหลือหรือไม่ ซึ่งไพ่ใบแรกออกมาว่ามีคนรู้เห็นมีคนช่วยเหลือ ส่วนใบที่2นั้นคือเดินทาง หรือเกี่ยวกับพวกข้าราชการได้เหมือนกัน ใบที่3คือความรัก ช่วยเหลืออุปถัมภ์ งานนี้เล่นเอาคุณหนุ่มกรรชัยอุทานออกมาว่าเชดโดกันเลยทีเดียว เพจดังเปิดอีกหนึ่งอาชีพเก่าแอมไซยาไนด์ชาวเน็ตห่วงคนเหล่านั้นไม่รู้เป็นตายร้ายดี อีกหนึ่งอาชีพแอมไซยาไนด์ชาวเน็ตห่วงคนเหล่านั้นไม่รู้เป็นตายร้ายดี ยังมีข้อมูลที่ยังทำให้หลายคนตกใจอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีของแอมไซยาไนด์ซึ่งจากการสืบสวนขยายผลพบผู้เสียชีวิตที่เชื่อมโยงกับแอม รวม 13 ราย รอดชีวิต 1 ราย กระทั่งตำรวจขอศาลอนุมัติหมายจับแอม เพิ่มเป็น 11 หมายจับรวม 3 ข้อหา ทั้ง 11 คดีของแอมไซยาไนด์ประกอบด้วย คดีของนางสาวสิริพรหรือก้อย แบ่งออกเป็น 2 หมายจับ คือกองปราบแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อน และสภ.บ้านโปร่ง แจ้งข้อหาลักทรัพย์ คดีของนางสาวดาริณีหรือฟ้าสภ.สามพราน แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คดีของนายสุรัตน์หรือบีสภ.ลูกแก แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คดีของนางสาวกนิกาหรือเอ๊ะสภ.โพธาราม แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คดีของนางสาวรจรินหรือเจน้อยขายผักสภ.เมืองสมุทรสาคร แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คดีของพันตำรวจตรีหญิงนิพาหรือสารวัตรปูสภ.เมืองนครปฐมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คดีของนางมณีรัตน์หรือต่ายสภ.เมืองนครปฐมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คดีของร้อยตำรวจเอกหญิงการดาหรือผู้กองนุ้ยสภ.เมืองนครปฐมแจ้งข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คดีของนางสาวผุษดีหรือครูออสสภ.ตอนตูมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คดีของนางกันติมาหรือปลา ซึ่งเป็นผู้รอดชีวิต คดีที่สภ.เมืองกาญจนบุรี แจ้งข้อหาพยายามฆ่า ส่วนรายชื่อผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับแอม ตอนนี้ตำรวจยังยืนยันที่ 14 ราย แบ่งเป็นเสียชีวิต 13 ราย รอดชีวิต 1 ราย ส่วนที่มีการคาดการณ์ว่าอาจจะเกี่ยวข้องอีก 3-4 ราย ยังรอการยืนยัน เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางเพจดราม่าแอดดิกได้เผยข้อมูลที่หลายคนต่างจับตาว่าแอมไซยาไนด์เคยเป็นตัวแทนขายประกันชีวิต ใบอนุญาตล่าสุดช่วงปี 62 ถึงปี 65 ใบอนุญาตหมดอายุสักพักแล้ว น่าจะต้องดูข้อมูลว่าขายประกันให้ใครบ้าง คนเหล่านั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ทนายรัชพล เปิดข้อมูลชัด กฎหมายห้ามประหารคนท้องสุดท้ายจะโดนหรือไม่ จากกรณีที่นายปรเมศวร์ อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสเปิดเผยในรายการโหนกระแสคดีแอมไซยาไนด์ที่ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตเชื่อมโยง 13 ศพ โดยเผยถึงกฎหมายห้ามประหารชีวิตคนท้องระบุว่า ที่น่าสนใจคือคดีนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรอง โทษประหารชีวิต แต่ความเป็นจริงตามกฎหมายเขาจะไม่ถูกประหารเพราะหญิงตั้งครรภ์ไม่สามารถประหารได้ ตามมาตรา 247 หากคลอดแล้วต้องรอไปอีก 3 ปี ถ้าลูกยังอยู่จะมีการลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต โดยล่าสุดทนายรัชพลศิริสาครได้ออกมาโพสต์ข้อความ โดยระบุถึงกรณีนี้ด้านทนายรัชพลเผยสั้นๆว่า กฎหมายห้ามประหารชีวิตคนท้อง แต่กว่าศาลจะตัดสินถึงวันนั้นถ้าคลอดไปแล้วก็ประหารชีวิตได้